ไปโอ้โห โอ้ย ไปค่ะ เราจะพาเด็กๆนะคะ ไปนั่งเอาเท้าแช่น้ำแล้วก็กินข้าวกลางวันกันนะคะ ไหนๆก็มาเส้นนี้แล้วเนาะ
เรายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย เอ้ยกินแล้วนี่ ข้าวกลางวัน
ข้าวกลางวัน โอเค เดี๋ยวเรา let's go baby
บ๊ายบายเอ้ยไม่ใช่ let's go
ถึงแล้วค่ะ บ้านท่าเรือยินดีต้อนรับ บ้านท่าเรืออุตรดิตถ์นะคะ นี่ค่ะบ้านท่าเรือ ไปค่ะ go
ไปค่ะ เรามีอุปกรณ์เก็บของค่ะ
ไป เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ เดินตามน้องออมทรัพย์ไปเลยค่ะ
น้องจะก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเดินไปตรงไหนแม่จ๋า
ฮะ
เกสีแพรทัวร์นะ
เกตสี่อะไรล่ะ
เกสี
เกสีวะเกสี เกษณี ว้าว ไปค่ะ เชิญค่ะ โอ้โห แล้วดูรองเท้าแม่นะคะ สูงชะลูดตูดโปร่งมาเลยนะคะ ไม่ได้กะว่าจะมานะคะ
ได้พ่อ น่ากลัว
ไป ไปก่อนเลย ดีๆ โอ้โห อันนี้ปลา
มินิแล้วพ่อ
เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ทะเลผัดผงกะหรี่นะคะ อันนี้ปลาลวกจิ้มนะคะ อันนี้ชื่อเมนูอะไรคะ
ผัดชาปลากดคัง
ผัดปลาแห้ง
อันนี้ผัดฉ่าปลากดคังนะคะ
ปลาแม่น้ำนะ
อร่อยไหมคะ
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
อ้าว
แต่ข้าวเปล่า
กินแต่ข้าวเปล่า อันนี้เขาเรียกว่าปลาลวกจิ้มนะคะ
อร่อยมากเลยค่ะ มากของมากเลยค่ะ
โอ้โห ยังไม่ทันเข้าปากบอกอร่อยมากแล้ว
อร่อยจริงค่ะกัดไปแล้วค่ะกัดไปแล้วค่ะ
<laughs> เอาอร่อยอร่อยโอเคค่ะปลาลวกจิ้มอร่อยมากนะคะ นี่ปลากดคัง
ปลากดคังแม่น้ำ
โอ้โห อันนี้กับข้าวใช่ไหมคะ
Yes sir
โอ้โห เป็นยังไงคะ
สดอะ
ติดคอติดคอตามน้ำเก๊กฮวยค่ะ โอ้โห โอ้ตายแล้วน้ำเก๊กฮวยสลัดติดแก้ว
รื่น
มันรื่นเลยนะคะ โอเค พูดแล้วนี่นะคะไคลแม็กของเรานะคะปลาทับทิมผัดเม็ดมะม่วงนะคะ
นี่ไงนี่ไง
โอ้โห น่ากินมากออมสินเดี๋ยวตกลูก วันนี้มากับลูกก็จะวุ่นวายนิดนึงนะคะ อาจจะติดดุลูกไปด้วยนะคะ
เอาเลยไปของน้องไปมันร้อนอะเอามาไว้ดี
เสียง ในนั้นมันมีไอ้ มืออันนั้นน้องลูกออกมานะเดี๋ยวมันระเบิด
มีอะไร เชี่ยรู้นี่อย่างหล่อ เจน
อร่อย
ว้าวว้าว เฮ้ย เราเลื่อนแล้วเขาไม่เลื่อนหรือเราเลื่อน
เขาไปแล้ว
ไม่เราเลื่อนไปถอยหลังใช่ไหม
เขาไปแล้วค่ะ เรือลำนู้นเขากำลังจะไปร่องแพกันนะคะ ส่วนเราก็ยังอยู่ที่เดิม
เดี๋ยวเราก็จะไปแม่
<laughs> ซับอยากไปเล่นน้ำนะคะ ดูนะคะ นี่นะคะ เขาลากแพกันไปแล้ว โอ้ bye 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 เที่ยวให้สนุกนะคะ Have a good day.
โอ้โห
สรุปเราเข้าไปแล้วเราอยู่เฉย
เข้าไปค่ะเรายังอยู่ค่ะ นี่นะคะการลากแพนะคะก็จะมีเรือนำหน้านะคะแล้วก็แพใหญ่ก็ตามไป เห็นไหมคะนี่ อาจจะมีเสาบังนิดนึง โอ้โหทีนี้เราก็วงเหวงเลยนะคะ ล่งเลยนะคะข้างเรา
ไปดิเดินไป
มาทีนี้เราก็กินต่อนะคะ อร่อยมาก
สั่งข้าว เอาแล้วทำไมจานอะไรมันเยอะๆอย่างนั้นวัน เดินไปสั่งข้าว น้ำมันเอาอยู่แล้วไปเดินไปสั่งข้าว
มาถึง climax ดูท่าเราจะเผ็ดเผ็ด ร้อนน่าดูนะคะ ปลาเน้นๆนะคะพริกนะคะมะเขือนะคะอันนี้ก็ตักยั่วกล้องไปงั้นแหละค่ะแต่ความจริงไม่กินนะคะกินแต่ปลา
โอ้
ขนลุกขนลุก
สดมาก
สดมาก
อันคำนึง เพื่อความ
ต้อง
เบิ้ล
เบิ้ล <laughs> หากิน
รอ ดูให้ มาแล้วจ้ะ
ผัดผงกะหรี่นะคะ สังเกตนะคะกุ้งตัวใหญ่มาก
โอ้ ย้อยสังขาพ่อป่ะเนี่ย
หกเปล่า
เนาะ
กุ้งตัวใหญ่นะคะแต่ว่า ไม่ขนาดมือเราหรอก แต่ถ้าจะกินให้ดีนะคะเราจะต้อง
โอ้ เฮ้ยงำ
เยี่ยม สดทุกอย่าง
ของสดอะบอกแล้ว
อร่อยมากอร่อยมาก
ปลาก็สด ปลานี่ถ้า
เสื้อแดงก็สด
สดสดเสร็จสดกว่าผักในตลาดก็เสื้อแดงนะครับ
ค่ะอุ้ยพ่อก๋วยเตี๋ยวเรือ
ส้มตำไม่เอา
ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือ
ไหน เอามีก๋วยเตี๋ยวเรือส้มตำเรือด้วยนะครับนี่
เจ๋งดีอะเรือขายของนะคะ มีทั้งส้มตำขนม เพียบ อะไร
ไปสิ
แล้วอย่างนี้ขายถึงกี่ทุ่มอะคะ
เมื่อวานนี้มืดเลยค่ะ ถ้าจดรอบแพ้ก็กลับมาค่ะ
อ๋อ
ใช่ไม่หมดแพ้ถ้ามืดก็กลับเหมือนกัน
อ๋อ อันนี้ขายตรงนี้เสร็จเดี๋ยวก็ไปตามแพที่เขาไปจอดเหรอคะ
ใช่ค่ะ ออกแพ้ละ
โอ้
วันนี้ก็แพ้ออกหมดนะคะ แพ้ทัวร์20 กว่าหลัง
เนาะหูคนอย่างเยอะ
ถ้าชอบพักผ่อนก็ลงได้นะคะ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวว่าคราวหน้าเดี๋ยวจะต้องมาแบบชวนกันมานอนมั่ง
ก็จะมีเป็นแพเบ็ดถ้าชอบตกเบ็ดนะคะ
แพเบ็ดเหรอคะ
ค่ะแพเบ็ดหัวละ100ไปกลับนอน200ค่ะ
เออ อุ้ยน่าสนใจเนาะแบบไปตกปลาอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ เดี๋ยวต้องขอเบอร์ไว้มั่งก่อน ของป้าเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แพเบ็ดตกปลาแบบพวกกินก็กินไปคนตกเบ็ดก็ตกไปสนุก
เออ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 
จะมีห้องน้ำห้องนอนเครื่องครัวให้มีครบค่ะสามารถทำกินเองได้
ถ้าไปเป็นครอบครัวนี่มันต้องนอนรวมหรือว่า
ก็ชุดไหนแขกชุดเดียวป้าก็เอาลงชุดเดียวเลยค่ะเพราะว่าจะไม่รวมกับชุดอื่น ถ้าคุณมากันเป็น10
อืม
คนเราก็เอาลงแพเดียว
อืมเดี๋ยวหนูต้องขอเบอร์ไว้หน่อย แพแบบแพขนส่งสินค้าเหรออุ้ยส่งทรายนะคะนั่นคือทรายนะนี่ขยายให้ดูว่าคือทราย
ตามมาแม่
เขาต้องมีก่อสร้างที่ไหนแน่เลย
ที่ว่าเขาต้องเอารถไปได้อะ
คะ
เอารถยนต์ไปได้
ใช่นี่ไปแล้วแพขนส่งสินค้านะคะ คือดีเนาะอยากแนะนำให้มาเพราะว่าเราจะเห็นอะไรแบบ ละลานตาดีเนาะกินข้าวไป แล้วก็พ่ออามก็กินน้ำเก๊กฮวยไปแล้วก็ดูแพไป เพลิดเพลินนะคะ โอ้เอาอีกแล้วนะคะ ใส่จบคลิปนี้พ่ออามจะเพลินกับน้ำเก๊กฮวยอยู่ ตอนนี้ก็น้ำแข็งหมดนะคะ พ่ออามจะลองโขกบล็อกบล็อกนะคะ เขาให้โขกบล็อกบล็อก ใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวสิ
เดี๋ยวดูสิ
เพราะ แม่เพราะเพื่อเรียกสั่งอาหาร
อ่ะลองสิ โอ้เขาคงได้ยินอะ
ขอดูหน่อย
ใช่ไหม
ไม่น่าจะถึงนะคะ ดูจากระยะ
นู่นเดินไปเข้าตรงนู้นดีกว่าครับ
สู้เดินไปเรียกดีกว่านะ
ไม่ได้ มันงอแขนไม่ได้
ออมทรัพย์แม่ว่าเดินไปเรียกดีกว่า ซับอย่าไปเคาะมากเกรงใจคนอื่นเขาลูก
แม่เสาเนี่ย
ตรงไหนอ่ะเอาตรงนู้นเหรอ
แม่ว่าเดินไปเถอะ เราต้องเดินดีๆนะลูก
ลงแก้วแล้วกู
สรุปนะคะไม่ต้องเคาะนะคะใช้ลูกเดินไปนะคะเพราะว่ามันยาวไกลมากนะคะใช่ไหมคะคุณพ่อ อ้าว หันหลังให้อีก
กลางจวด เจริญอาหารทุกคน
วันนี้เราก็นั่งกันแบบนั่งเพลินมากเลยเนาะออมทรัพย์เนาะ
ว่าอิ่มแล้ว
นั่งแบบ นั่งกันแบบจะ4 โมงเย็นแล้วแต่แบบ มันชิลนะมันนั่งได้ทั้งวันเลยอ่ะ มันดีมาก
ถ้าตรงนี้เขามีห่วงให้
แต่ถ้าเขามีโซนให้เด็กเล่นน้ำด้วยเนาะ
แบบ
มันจะ
กลางแล้วเป็นสี่เหลี่ยมไหม
ยังไงนะคะ
แบบมี ตะข่ายให้แบบไม่ให้ออกไปข้างนอกอ่ะ
เออ
แล้วก็มีห่วงยางให้
เออใช่เขาต้องมีตะข่ายเนาะให้เด็กเล่นอยู่บนตะข่ายจะดีมาก
ใช่เดี๋ยว ห้ามออกไปนอกเส้นทาง
เออฝากไว้ให้คิดด้วยเนาะ
เจ๋งมาก
ใช่เพราะว่าบรรยากาศมันดีมันนั่งได้ทั้งวันแบบเพลินมาก นี่เรามากันตั้งแต่กี่โมงนะ
บ่ายโมงกว่า
มากันตั้งแต่บ่ายโมงกว่านะคะแต่นี่4 โมงแล้วมัน อากาศดีแล้วก็นั่งได้เรื่อยๆไม่ร้อน
แนะนำเลยในเมืองมา
แนะนำนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะของอุตรดิตถ์นะคะต่างจังหวัดหรือว่าชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ก็มาเที่ยวกันที่นี่นะคะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องปิด จ็อบวิถีคนจะผอม แค่นี้แล้วกันเนาะ ชิวๆเพลินๆไปกับ
ผมไหม
โอ๊ยไม่เอาลูกโป๊
อ๋อ
คนจะผอมนะคะ คนจะผอมแต่ว่าซัดเรียบตลอดเลยนะคะ
แบบ
ก็โอเค ถือว่าโอเคเป็นอีกที่หนึ่งที่ recommend ให้มานะคะอุตรดิตถ์บ้านท่าปา
ซัด ซัดเก๊กฮวย
มา ทาง บ้านท่าแพ
ดอยค่ะ บ้านเรา
อันนี้ก็ ห้องน้ำนะคะห้องน้ำชาวเรือ มีเลี้ยงไก่ด้วยเนาะซ้ำเนาะ ไป ได้ไหมลูกระวังตกน้ำนะมาจับมือแม่ มาจับมือแม่ โอเคไป
อย่าแม่อย่าจาน
มาเดินมา นี่นะคะ ห้องน้ำ มีห้องน้ำอุ๊ยลูก อย่าเล่นดิ ตกทั้งคู่ ห้องน้ำหญิง รอคิวก่อนไหมอ๋อเข้าได้เลยก็เป็นห้องน้ำธรรมดา บาย บายบาย
เดี๋ยวไม่ได้ดูเสื้อเนี่ย
ก็ดีนะ ดี ถือว่าดี โอเคอะ
บรรยากาศ
ไม่แพงนะ เช็คบิลมา800กว่าบาท 800กว่าบาทนะคะ แต่แบบ สั่งกับข้าวเนาะ ปลาเปอร์
บันเทิง
กุ้งทะเลทุกอย่าง แล้วก็วิว อาหารก็ ถือว่ากลางๆ นี่ค่ะ อิ่มจนหนังท้องตึงหนังตาหย่อนแล้ว ได้เวลากลับ
เดี๋ยวจะไปต่อนะคะ
แหลมจริง
พอแล้วค่ะ เราต้องพอแล้วนะคะ เพราะว่ามัน
แม่ไม่ได้
หมดเวลาแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ก็โอเค ถือว่ารีวิวที่นี่ก็โอเค
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
<laughs>
ตลอด
เยี่ยมค่ะ สมควรมานะคะ
อร่อยมากค่ะ
ทริปนี้ถือว่าผ่าน
อร่อยอะ อร่อยมาก
ระยะว่ะ
อร่อยยากมากเลยค่ะ
แปลว่าอะไร
อิ่มไหมคะ
<laughs>